มันจะเหนื่อยไหมเนี่ยพี่ให้มันพักไหม
โอ้
ลงกับป๊าป๊า
สบายเลย
คุณทนไม่ไหวหรอก
ผมตัวหนักนะ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหล นี่เดี๋ยวโชว์เลขแปดโชว์เลขแปด
อ่าตัวเลขแปดดิ
เลขแปดหน่อยสิ
พี่สิงห์ นั่งนะพี่ชา
รอบเล็กรอบใหญ่
พี่ชาเธอเธอ เธอจับพี่ชา
อื้อหือ
ขวาหน่อยลูก ขวาหน่อย
เธอ เธอจับชิชาไม่ไหว ชิชาสูงกว่า
มีใครต่อไหมผัดกัน
ชิชาเล่นไหมลูก
ใครใครขี่ไหม
ชิชาขี่ไหม บอกป๊าป๊าขอชิชาขี่ด้วยค่ะ บอกตินั่งอันนี้ดีกว่านี่อืมพี่ตายังขิงกว่า
เออ เออ
นั่นแหละ
เอา
บอกป๊าป๊าขอทิชาขี่ด้วยค่ะ
ไปสิง
เห็นไหมเห็นไหมนี่คือการช็อตของม้าคุมหน้าไว้
ยืด
หน้าไว้อ่า
ชิชาบอกยืด ขอให้สาม วิ่งแล้ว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  วิ่งแล้ว ชายขาใหญ่เลย วิ่งแล้วชิชา
กระตุ้นตรงไหน
ตรงปากนี่ มาแล้วมาแล้ว
นี่ขนาดช็อตเลยเนี่ย
ยืด
ต้นกระตุ้นกระตุ้น นั่งตรงตรง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วชิชา ดูดิดูขาดิขาวิ่งเลยอะ เฮ้ย
วิ่งเหมือนหมาเลย
ผมไปเนี่ย
canter นี่คือการโยก
เฮ้ย
เมื่อกี้มันทำท่าเหมือนมันจะวิ่งเลย ผมเลยดึงหน้ามันก่อน
เออไปไปชิดซ้ายชิดซ้าย
เฮ้ย
ซ้ายชิดซ้าย
วิ่งเลยอ่ะอาปากปลาวิ่งเลยอ่ะพี่ชา หนูอยากเล่นนะคะ อยากขึ้นไหม อยากขึ้นมาไหมคะ หนูอยากคึกสิลูก